สนับสนุนโดย ผ้าเช็ดทำความสะอาดแจ๊บส์มินอลไวท์ สก๊อตร้อย ซุปไก่สกัดสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับถึงแล้วครับนี่ครับ ห้าง ที่ผมจะพามาดู
เนี่ยฮะกอไผ่เนี่ยแหละครับห้าง
ใช่ครับข้างบนเนี่ยเราทำเป็นลานแบบปูฟากไว้สำหรับให้เจ้าหน้าที่เราเนี่ยเข้ามาสังเกตพฤติกรรมของสัตว์ป่ามาถ่ายรูปสัตว์ป่าตอนกินอาจจะเจอสัตว์ชนิดอื่น
อ๋อมันเลยต้องกลมกลืนที่สุดกับธรรมชาติ
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นห้างดูเป็นแบบกอไผ่ใหญ่ๆ
ใช่ครับ เราเข้าไปดูกัน
งั้นเดี๋ยวพี่เอกนำเลยดีกว่าฮะ
โอเคได้ครับได้ อ่าผมมาถึงแล้วนะ
โอ้สุดยอดเลยครับ เยี่ยมผมครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้โห พอมองจากตรงจุดนี้ เราเห็น ป่าที่แบบ
ใช่ครับ
กว้างมาก
ใช่ครับตรงนี้กว้าง
ไม่แล้ว มันกว้างแบบนี้แล้ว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 ดูแลยังไงไหวฮะ
อ๋อครับก็พื้นที่ป่าของเราก็มีห้าแสนกว่าไร่ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลที่จริงๆแล้วก็เจ้าที่ลาดตระเวนก็ หน่วยละหกคนอย่างต่ำนะฮะ
หน่วยละหกคนฮะ
สิบเก้าสิบ เก้าสิบคน
โอ้แต่พื้นที่มันเท่าไหร่นะ
ห้าแสนสามหมื่นไร่
ห้าแสนสามหมื่นไร่มีเจ้าหน้าที่เพียงเก้าสิบคน
ทั้งนี้นั้นเกิดจากอะไรไม่ได้ยกเว้นว่าเจ้าที่ของเรา ทำงานด้วยใจ
ครับ
นะทำงานด้วยใจแล้วก็ อย่างน้อยณวันนี้เรามีองค์กรภายนอกได้มองเห็นก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าเราก็มีพลังให้กับตัวเองที่จะทำงานต่อไป
ครับ
ครับผม
สู้ต่อไป
ครับผมและสัญญาพวกเราก็สัญญาตลอดเวลาว่าเราจะดูแลผืนป่าที่ สลักพระที่เป็นเขตแรกประเทศไทยณวันนี้เหลือห้าแสนกว่าไร่ให้อยู่ได้นะครับผม ครับผม
เอาใจช่วยครับพี่เอกครับและทีมงานทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ดีใจมากนี่เขาบอกว่าไม่มีโอกาสง่ายๆที่จะเข้ามาเห็น
ใช่ครับใช่
ครับผมจะพยายามเป็นสื่อกลาง
ครับก็ยินดี
นะครับให้ ให้คนภายนอกได้รู้ว่าที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์
ครับครับผม
สุดยอดครับโอ้นี่คือผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์
ครับผม ครับผม
ผู้พิทักษ์ตัวจริง สุดก้อย มาลุไปไหนเนี่ย <laughs> มาลุ นี่ ถือว่าเป็นโอกาสดีมาก
ครับผม
คือปกตินะถ้าปกติถ้าไม่มาอย่างนี้ก็คงไม่ได้เข้าไปดูเนาะ
ใช่ครับก็ไม่ก็ถ้าไม่มีคือเขาเรียกว่าอะไรที่ข้างในมันเขาเรียกว่า core area คือเรา เราเก็บไว้สำหรับงานวิชาการโดยเฉพาะด้วยซ้ำนะฮะแต่การที่นำเสนอสื่อไปสู่ภายนอกเนี่ยเราอยากให้ทุกคนได้เห็นว่า
ครับ อืม
ยังมีความสำคัญยังมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพยากรสัตว์ป่าอยู่เนี่ยจะได้มีกระแสในการอนุรักษ์เพิ่มขึ้นครับผม
ดีฮะ คือแบบพี่บอกว่าเนี่ย คือถ้าแบบมีช้างอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะได้
จะกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออจะมีกลิ่นแบบเหมือน เหมือนเหมือนกลิ่นหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองเออ
ผมก็แซวบอกเฮ้ยมารู้นี่ได้กลิ่นหน่อไม้ดองกลิ่นมารู้หรือเปล่า
กลิ่นออกมารู้หรือเปล่า
พูดไม่ทันขาดคำ
แป๊บเดียวแล้ว
โอ้โห อยู่ไหนเนี่ยโอ้โห
ไปเลย
โอ้โหเจอสัตว์ป่า
นี่นี่เจ้าของโจ๊กมาแล้วครับเจ้าของโจ๊กพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยมาแล้ว
อ้าว พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยนั่ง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 
ครับเจ้าของโจ๊กมาแล้วครับ
นั่งข้างมารุไหนไหน พี่หนุ่ยเล่าให้ฟังหน่อย
ช่วงที่เราเดินเราเดินอยู่ป่าเต็งรัง
อ่า
เป็นป่าที่โล่ง
ครับ
แล้ว มีช้างอยู่กลุ่มอยู่ในป่าป่าละเมาะ
อืม
ว่างที่เราเดินไปถึงช้างมันขมวดงวง
อ่า
เตรียมที่จะชาร์จเรา
อ๋อคือคือการที่ช้างเนี่ยขมวดงวงเข้าป่าคือมันคือการเตรียมตัวชาร์จ
อ่าเขา
เราต้องหนีแล้วครับตอนนั้น
อ๋อนี่มันคือทรายบอกเลยว่าต้องวิ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับนี่คือการศึกษาพฤติกรรมครับ
เอ้า แล้วอย่างนี้พี่หนุ่ยทำไงอ่ะ
พี่หนุ่ยกระชกกาแฟ
อ๋อวิ่งครับ ในช่วงในช่วงที่เราเราวิ่งอะครับ
เออ
มี มีน้องอยู่คนหนึ่ง
รุ่นน้อง
ช่วงเขาวิ่งเขาเหนื่อยแล้วเขาไม่อยากจะวิ่งอีกแล้ว
อ่าฮะ
เขาบอกเขาเหนื่อยแล้วเขายอมตาย
เออ
อยู่ต้นไม้
อ่าเขายอมตายเขาก็ไปนั่งคู่กับต้นไม้
อ่าฮะ
เราในเมื่อเรา
เรารักช้างมากนะ
เราปีนต้นไม้แล้วเราลื่นเราขึ้นไม่ได้ไง
อ่าฮะ
เราตัวเตี้ยด้วย
เราก็เอ้ยนี่ขอยืมบ้างที่ในเมื่อมึงยอมตาย เออเขาเรียกว่าเหยียบลูกน้องขึ้นไปใหญ่
คลิปไงคลิปที่ที่ที่เป็นคลิปกับภาพที่ได้จาก
ฮะ
Camera Trap อ่ะ
โอเคฮะก็คือเราได้คลิปหลายๆอย่างเลยอย่างที่เราไปดูในพื้นที่ใช่ไหมฮะเป็นเป็นภาพภาพนิ่งใช่ไหมฮะแต่เนี่ย
อ่า
เออห้องน้ำ
ก็เป็นภาพหนึ่งที่ผมได้มาจาก การถ่ายก็คือเรื่องของช้างเล่นน้ำอยู่
มารุช้าง ช้างเล่นน้ำอุ้ย
เห็นไหมพ่นน้ำเนี่ยเห็นไหม
อาบน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
กินน้ำมั้งครับ
อาบน้ำเล่นน้ำ
เห็นไหม คือวันนั้นเราไป เราไปลาดตระเวนไปดูแหล่งน้ำครับเพราะเรามองว่าหน้าแล้งนะปุ๊บแหล่งน้ำมันจะขาดไหม
อืม
ก็ต้องรายงานผู้บริหารไปว่ายังมีแหล่งน้ำอยู่ฮะก็เลยไปเจอจังหวะไปเจอช้างเล่นน้ำอยู่พอดีครับผม
ครับ โอ้แล้วก็จังหวะดีจังหวะดีได้เจอพอดีแล้ว มาอยู่ป่าแบบนี้แล้ว
ครับผม
เนี่ยมีครอบครัวกันบ้างไหมฮะเนี่ย
โอ้ก็บางคนก็มีบางคนก็ไม่มีหรอกครับอย่างเช่นคนเนี้ย
ครับเนี่ยฮะ
ไม่มีครอบครัวครับ
มันมีครอบครัวอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ
ครับยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าแล้ว
ครับผม
ก็คิดจะมีอยู่นะครับแต่มันยังไม่มีเวลาห้า
นี่
เวลาห้านะ
ไม่มีเวลาหา
ครับผม
แสดงว่าเรามั่นใจว่าถ้าเรามีเวลาหานี่เราได้ครอบครัวแน่นอน
ครับ ได้แน่
เขา <laughs> คือมั่นใจตัวเองมาก
คาสโนวา
คือโอ้
ครับ
โหคือ
น้ำหนักร้อยโลไม่เกี่ยงครับไม่เกี่ยว
เขาไม่เกี่ยงโอ้ลืมเล่าให้ฟังมารุเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่น
ฮะ ฮะ ครับ
แล้วเขาไปเจอผม
ฮะ
ไปเจอผมวันเนี้ยแล้วบอกว่าเขาจะไปสังขละบุรี
ฮะ อ๋อครับ
ก็เลยว่าเฮ้ยงั้นเนี่ยผมเนี่ยจะมาจะมาค้างคืน
ฮะ
ปุ๊บตอนเราจะออก
ทะเลนมาเชียว
เวียสุเวียโคอะไรเงี้ยไปด้วย
ใช่ครับผมชอบช้าง
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงไหม รู้สึกยังไงครับได้ยินเสียงช้าง ได้ยินเสียง
เออเออเออ
ได้ยินเสียงไง
เยอะ ใช่หรือเปล่า
แล้วแล้วช้างภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรฮะ
ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโจนะครับ
อะไรนะโซ
โจ
โซ
โซ
ใช่
โซ
อ่ะก่อนครับมาครับ
ว่าไง เออ เอาดิ วันนี้ โชคดีที่เจอพี่เวีย
เนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
ผมเที่ยวป่าบ่อยก็จริงนะครับ แต่ก็ไม่เคยเจอประสบการณ์ใกล้ชิดกับเหล่าผู้พิทักษ์ขนาดนี้ โอกาสแบบนี้หาไม่ง่ายนะครับ การมีชีวิตท่ามกลางสัตว์ป่าใหญ่น้อย ที่พวกเขาตั้งอกตั้งใจพิทักษ์รักษา ราวกับตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลยแบบนี้ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตอะไรทั้งนั้น ผมว่าพวกพี่ๆเหล่านี้ต้องมีความอดทน เสียสละอย่างสูง ทำด้วยใจเพื่อพิทักษ์รักษาป่าให้สมบูรณ์ เพื่อให้สัตว์ได้อยู่ดี เป็นสมบัติอันล้ำค่าของประเทศไทยของเรา
ช่วงขับขี่ปลอดภัย เสน่ห์อย่างหนึ่งของการขี่รถบิ๊กไบค์คือการได้เพลิดเพลินไปกับการขับขี่ในเส้นทางหลากหลายและในสถานการณ์ต่างๆกัน ซึ่งผู้ขับขี่จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมไว้เสมอ คือควรจะต้องรู้จักรถที่ใช้ขับขี่เป็นอย่างดี และรู้จักถนนที่จะเดินทางเพื่อเลือกใช้รถที่เหมาะสมกับเส้นทาง เมื่อจะต้องขับขี่รถแบบลุยบนเส้นทางลูกรังหรือถนนดินที่ไม่ใช่บนทางเรียบ สิ่งที่สำคัญคือการเตรียมพร้อมทั้งสองทาง คือการเตรียมรถให้พร้อม คือควรเช็ครถ เช็คลมยางให้เหมาะสมกับสภาพถนน และเตรียมตัวให้พร้อม คือผู้ขับขี่ควรสามารถขี่ได้ทั้งนั่งและยืนขี่ เพื่อจะได้สลับเปลี่ยนท่าขี่ให้เหมาะในบางช่วง ท่านั่งขี่ เท้าให้เหยียบที่พักเท้าให้มั่นคง ขาหนีบเฟรมรถ และเข่าหนีบตัวถังเอาไว้ตลอดการขับขี่ เมื่อเจอหลุมให้กระดกก้นขึ้น เพื่อไม่ให้กระแทกแรง เพราะนานๆไปอาจจะส่งผลถึงกระดูกสันหลัง ลำตัวตั้งตรง แขนควรโค้งให้เหมือนกอดลูกบอลไว้ เมื่อจะเข้าโค้งให้ใช้วิธีลีนเอาท์ด้วยความเร็วต่ำ ให้ตัวเยื้องฝั่งตรงข้ามของทางโค้งเพื่อรักษาสมดุล ศีรษะตั้งตรงและสายตามองไกล ท่ายืนขี่ ลำตัวตรง เท้ายันไว้ให้มั่นคง ขาด้านในหนีบเฟรมรถไว้ ลำตัวอย่าแข็งขืน ต้องเคลื่อนไหวไปมาได้เสมอ ทำแขนเป็นวงกลม และศีรษะตั้งตรง มองไกลไปข้างหน้า และจะต้องใช้เท้าช่วยในการ control รถแม้จะอยู่ห่างไกล